มาแล้วนะครับตามคำเรียกร้องเลยนะครับสำหรับการคำนวณเกี่ยวกับการใส่จำนวนของเยลลี่นั่นเองนะครับในเยลลี่ขนมแผงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับว่าผมนั้น คำนวณอย่างไรนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ ไป
ที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำขนมแผงนะครับ แล้วก็เป็นการคำนวณ ในส่วนของการหาจำนวนในการใส่เยลลี่นั่นเองนะครับว่าเยลลี่นั้นผมคำนวณอย่างไรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบนะครับที่ผมได้ทำไว้นะครับตามความเข้าใจของตัวเองนั่นเองนะครับเป็นแบบฉบับของตัวเองนะครับนี่นะครับซึ่งผมไม่ทราบว่าเหมือนหรือต่างจากคนอื่นอย่างไรนะครับแต่วันนี้ผมขอนำเสนอในรูปแบบนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละขั้นเลยแล้วกันนะครับ
ขออนุญาตแวะมารับชมที่มาที่ไปของการทำคลิปนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากผมได้ทำขนมแผงแล้วลงในช่องทาง TikTok นะครับ และได้มีผู้เข้ารับชมอย่างล้นหลามนะครับ ซึ่งในหลายๆคลิปนะครับก็จะมีผู้ที่เข้ารับชมเนี่ยได้ขอมานะครับว่ามีวิธีการคำนวณอย่างไรบ้างนะครับและผมก็ขอยกตัวอย่างการคำนวณเยลลี่นะครับซึ่งเอามาลงทางช่องทางนี้นะครับและนี่ก็คือที่มานั่นเองนะครับเรามารับชมกันต่อเลยนะครับ
ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ผมกำลังทำการทดลองนะครับการคำนวณให้ดูนั่นเองนะครับ โดยผมจะมีหลักคร่าวๆนะครับในการคำนวณดังนี้นะครับเนื่องจากขนมแผงที่ผมได้ทำเนี่ยซึ่งในที่นี้เป็นเยลลี่นะครับผมจะขายห่อละห้าบาทนะครับแล้วเวลาส่งให้แม่ค้าเนี่ยนะครับโดยการประมาณโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือแม่ค้าจะได้กำไรหนึ่งบาทนะครับและเราก็จะได้กำไรประมาณหนึ่งบาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นในการคำนวณขนมนะครับก็ไม่ควรที่จะเกินสามบาทนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าลืมว่าเรามีในส่วนของค่าอุปกรณ์ด้วยนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของค่าความเสื่อมของอุปกรณ์ในการทำและค่าแรงด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นราคาของขนมเบื้องต้นก็คือไม่ควรจะเกินสองบาทห้าสิบนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับว่ารูปแบบต่างๆนั้นที่ผมคำนวณนี้ได้มาได้อย่างไรนะครับเราก็จะทำการ นับนะครับว่าเยลลี่มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับชิ้นนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวอย่างของ ตัวนี้เลยนะครับ ผมจำไม่ได้เรียกว่าอะไรนะครับ ได้สองร้อยเก้าสิบสี่ชิ้นนะครับส่วนสามเหลี่ยมก็คือจะเป็นพีระมิดนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบนี้นะครับนี่รูปแบบนี้ เป็นพีระมิดนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น โรนะครับแบบนี้นะครับเป็นมินิโรนะครับอันเล็กอันนี้ก็จะเป็นเมลอนนะครับเมลอนคือแบบนี้ นี่นะครับแบบนี้นะครับเมลอนนะครับ ส่วนนี้คือจะเป็นแตงโมนั่นเองนะครับ ซึ่งแตงโมก็จะเป็นสีแดงสีเขียวแบบนี้นะครับ และสุดท้ายนะครับ อันนี้มุมนี้เลยนะครับก็จะเป็นสัตว์ทะเลนะครับ ก็จะมีกุ้ง กุ้งหอยปูปลานะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้จำนวนทั้งหมดในการนับในครั้งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่วิธีการคำนวณนะครับ เราก็ต้องเตรียมเครื่องคิดเลขด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เปิดกดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็มาดูเลยนะครับ อันนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ผมได้ทำการเทียบนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นราคาทำอาอันนี้จะเป็นราคาออนไลน์นะครับ ส่วนใหญ่ที่ที่ผมเห็นนะนะครับ อยู่ที่ประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับ เก้าสิบสอง บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็นราคาที่ที่ผมซื้อแถวใกล้บ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นเท่านี้นะครับ หรือถ้าถูกสุดที่เห็นที่เคยเจอคืออยู่ที่ประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับครับ เป็นตัวนี้ ซึ่งก็จะมีทั้งนี่แบบนี้แบบ ห้าร้อย กรัมนะครับ แบบ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเจอรูปแบบไหนนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการคำนวณกันนะครับ โดยวิธีการคำนวณเบื้องต้นเลยก็คือ ผมจะเอาตรงนี้เลยนะครับ เราอยากรู้ว่าในส่วนของจำนวนชิ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยราคาจะเป็นเท่าไหร่นะครับ เรามาดูเรทแรกนะครับ เรทแรกก็คือเรทที่เรามักจะเจอในในออนไลน์นะครับ ในการขายออนไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราซื้อในเรทนี้ เก้าสิบสอง บาทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแต่ละรูปแบบนี้นะครับ เรทนี้หมดเลยนะครับ เราจะได้ทั้งหมดก็คือเราจะเอานี่เลยนะครับ เอาจำนวนเงินนะครับ ก็คือ เก้าสิบสอง บาท เป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นนะครับ เอาจำนวนชิ้นเป็นตัวหารนะครับ ไว้ด้านล่างนะ พอออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นจำนวนเงินต่อ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ เราจะได้ว่า หนึ่ง ชิ้นนะครับ เป็นราคาเท่านี้นะครับสำหรับในเรทของ เก้าสิบสอง บาทนะครับ นี่ผมก็ทำการตัดไปนั่นเองนะครับ ต่อไปถ้าเกิดเป็นเรทแปดสิบ บาทนะครับ แปดสิบ บาท แล้วก็เอาจำนวนเงินตั้งนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นนะครับ เมื่อหารด้วยจำนวนชิ้นที่อยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นเท่านี้เองนะครับ ก็จะได้เป็นชิ้นละ ศูนย์จุดสองเจ็ด บาทนะครับ ชิ้นแค่ไหน นี่ไงครับ ชิ้นเท่านี้เองนะครับ นี่นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าเป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เราก็เอา เจ็ดสิบห้า ตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนชิ้นนะครับ ก็จะออกมาเป็นราคาต่อ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ปัดไปนะครับ ปัดไปตำแหน่งที่สามนะครับ ปัดขึ้นมาเป็นตำแหน่งที่สอง เป็น ศูนย์จุดสองหก นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ราคาต้นทุนที่ต่างกัน จึงทำให้นะครับราคาต่อชิ้นนั้นต่างกันไปด้วย นี่คือ นี่เลยนะครับ นี่คือผลที่ทำการคำนวณมาแล้วนะครับ ว่าถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเรทของ เก้าสิบสอง บาทเนี่ยตามออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นเท่านี้เองนะครับ นั่นคือราคาต่อชิ้นค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เห็นไหมครับ จะสูงกว่าทุกอย่างเลย นะครับ จะสูงจะสูงกว่านะครับ ส่วนที่ผมได้มานับส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะครับ นี่นะครับ ตรงแถวกลาง นับตรงนี้ก็อาจจะมีบ้างแต่นานๆมีทีนะครับ ก็จะเป็นแถวนี้ซะมากกว่านะครับ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็มาหานะครับว่าเราจะได้สูตรไหนกันบ้างนะครับ ในการคำนวณ มาดูสูตรที่หนึ่งกันที่ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมก็จะดูนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้แตงโม นี่คือรูปแตงโมนะ แตงโมหนึ่งชิ้น สัตว์ทะเลหนึ่งชิ้น แล้วก็อันแรกนะครับที่เป็นรูป อ่าอันนี้นะครับ ชิ้นสี่เหลี่ยมเนี่ยสองชิ้น นะครับพอเป็นแบบนี้คำนวณยังไงนะครับ เราก็จะมาใช้เครื่องคิดเลขกันต่อนะครับ นี่ครับ เราจะมาคำนวณกันต่อนะ สมมุติว่าถ้าอันแรกสองชิ้นใช่ไหมนะครับ ผมจะลองดูในราคา ออนไลน์นะ นะครับ ถ้าสองชิ้นเราก็เอา ศูนย์จุดสามหนึ่ง คูณสอง ไปเลยนะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะ คูณสอง ไปก่อนนะครับ เท่านี้ แล้วไปบวกกับ บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์หก แล้วก็บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ก็จะได้มานะครับ เป็นเท่านี้ นะครับ นี่คืออะไรนะครับ ด้านขวามือสุดนะครับนี่ ด้านขวามือที่ผมเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นต้นทุนนั่นเองนะครับ ว่าขนมเนี่ยนะครับ เมื่อเราใช้ชิ้นเล็กแบบนี้ สอง ชิ้น แล้วก็แตงโม หนึ่ง ชิ้น แล้วก็สัตว์ทะเล หนึ่ง ชิ้นเนี่ยนะครับ ราคาต้นทุนเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า บาทนั่นเองนะครับ สำหรับราคาที่เราได้จากการซื้อออนไลน์มานะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาที่เราสามารถหาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะครับ หรือว่าร้านอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นราคาต้นทุนอยู่ประมาณนี้ แปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งใช้สูตรเดียวกันเนี่ย สองชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ สองจุดสามเก้า บาทนะครับ นี่คือราคาต้นทุนที่ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าเกิดใครได้ต่ำมากๆ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทเนี่ย นะครับ ในสูตรที่เท่ากันเนี่ยก็จะได้ราคาอยู่ที่ สอง บาทนะครับ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการคำนวณนะครับ ในแบบฉบับของผมเอง นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ นะครับ ผมก็ทำการนะครับ มาดูซิว่าเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ นะครับ และเหลือเท่าไหร่ในแต่ละอย่าง ถูกไหมครับ อ่านะครับเราจะมาดูว่าแต่ละอย่างใช้ไปเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ดูได้จากอะไรนะครับ เราก็จะดู สาม ตัวนะครับ มี หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ถ้าอันนี้ใช้ใช้ไปสองนะครับ ใช้ไปสองจะเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค อันที่ดูง่ายที่สุดคือตัวนี้ นะครับ เราจะดูตัวที่น้อยที่สุดนะครับ แปดสิบหก แล้วก็ใช้ไปหมดเลย แปดสิบหก ถูกไหมครับ ก็ไม่เหลือเลย อันนี้ แปดสิบเจ็ด ก็ใช้ไป แปดสิบหก ก็จะเหลือ หนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะว่าเราจะใช้ตามตัวที่ที่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ได้ละ ตัวนี้ใช้หมดเลย หมดไปแล้ว สัตว์ทะเลนะครับ แตงโมใช้ไป แปดสิบหก เหลือ หนึ่ง ไม่เป็นไร ถือว่าหมดแล้วกันนะครับ ที่เหลือนะครับ อันนี้ใช้ไปเท่าไหร่ เนื่องจากอันนี้น่ะใช้ไป สอง ใช่ไหมครับ ถ้าใช้ไป สอง เราก็ใช้อะไรครับ อ่า เอา แปดสิบหก ใช่ไหมครับ นี่เอา แปดสิบหก เนี่ยคูณ สอง ไป มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับ ก็เหลือเท่าไหร่ล่ะ ก็เอาทั้งหมดนะครับ คือ สองร้อยเก้าสิบสี่ ไปลบนะครับ ไปลบ ก็จะเหลืออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาท เอ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ชิ้นนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอได้ตรงนี้แล้ว อันนี้ถือว่าเป็นสูตรที่หนึ่งนะ ซึ่งสูตรที่หนึ่งยังไม่จบ ถูกไหมครับ ไม่จบยังไง ไม่จบถึงที่ว่านะครับ เมื่อเหลือแล้วนะครับ นี่ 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 อีกสามตัวก็ยังเหลือถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องมาคิดต่อว่าแต่ละอันนั้นจะต้องใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่านะครับ สองอันนี้หมดแล้ว นะครับ ส่วนอันแรกเนี่ยนะครับ เหลืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วอันที่เหลือก็ยังคงเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ เราจะเอา สี่ อันนี้นะครับ มาใช้ต่อ นะครับ มาใช้ต่อนะครับ โอเค เราก็ไปต่อกันเลยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับ เราก็ได้คำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ โดยเราจะใช้อันแรกเนี่ย ยี่ อ่า สองชิ้น แล้วที่เหลือเนี่ยอย่างละชิ้น นะครับ อย่างละชิ้น อ่า นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จแล้ว ดูซิว่าเราจะใช้อันไหนหมดก่อน ลองทายสิครับ เราใช้อันไหนหมดก่อนครับ อ่า นะครับ ก็คืออันนี้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหม ถ้าใช้ สอง ก็คือจะใช้ไป หกสิบ ใช่ไหมครับ หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ นี่ เราจะใช้ไป หกสิบเอ็ด คิดยังไงครับ ก็คือเราเอา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ เราจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ หาร สอง ใช่ไหมครับ นี่นะครับ ร้อย ขออภัยด้วยปากกาไม่ติดนะครับ หาร สอง นะครับ จะใช้ไป หกสิบเอ็ด นะครับ หกสิบเอ็ด แสดงว่าอันแรกต้องหมดเลยถูกไหม เมื่ออันแรกหมดแล้วอันที่เหลือใช้เท่าไหร่ครับ ก็ต้องใช้อย่างละ หกสิบเอ็ด ถูกไหม ใช่นะครับ เราก็ใช้ไปอย่างละ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ใช้อย่างละ หนึ่ง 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 นะครับ ใช้ไปอย่างละ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียน เขียนตัวเลขที่เป็น ไม่เป็นไร ดูจากด้านบนแล้วกันนะ ดูจากด้านบนนะครับ ก็คือหลักการนะครับ ก็คือเราจะดูซิว่าที่ใช้ไป หนึ่ง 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 เนี่ย เราก็เอาอะไรครับ เราก็เอาจำนวนหน่วยตรงเนี้ย ที่ว่าราคาต่อชิ้นเนี่ยมาบวกกัน บวกกัน บวกกัน แล้วก็บวกอันนี้อีก สอง ใช่ไหมครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเราเริ่มจากอะไรครับ เราเริ่มจากชิ้นที่เป็น สอง เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น สอง แบบนี้ก็คือเอาเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ตัวอย่างนะ ก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับ ไปคูณ สอง ก่อนเลยนะครับ ก็จะได้เท่านี้นะครับ สอง ชิ้นนะ ใช้ไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดหกสอง บาทนะครับ หรือ หกสิบสอง สตางค์นั่นเอง แล้วไปบวกอันนี้นะครับ อีก ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับ บวก ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ไปบวกอันถัดไปนะครับ บวกด้วยอะไรครับ อ่า ศูนย์จุดหกสี่ แล้วก็บวกอันถัดไป อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือเมลอนนะ อ่า ใช้ไปอีกเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดสาม เท่ากับนี่นะครับ แสดงว่าอันถัดมาเนี่ยยอดเงินนะครับใช้อยู่ที่ สองจุดหก บาทนั่นเองนะครับ เราก็ได้ตรงนี้ออกมานะครับ ริมนี้เลยนะครับนี่ สองจุดหก บาท ซึ่งสูตรแรกเนี่ยอันเริ่มต้นเราใช้ไป สองจุดเจ็ดห้า แต่พอเหลือที่ อ่า เหลือชิ้นที่เหลือเอามารวมกันเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ ราคาต้นทุนเป็นไงครับ ต่ำลงมาถูกไหมนี่นะครับ และอันที่เหลือก็จะเป็นเงาตามตัวเลย ก็คือจะต่ำลงมาและต่ำลงมาตามนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ก็คือเราจะมาดูว่าเรานั้นใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ผลออกมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือเราใช้ไป หกสิบเอ็ด ใช่ไหมครับ หกสิบเอ็ด ก็คืออันแรกเนี่ยใช้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะเราหารแล้วนับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หาร สอง ไปใช้ หกสิบเอ็ด แสดงว่าอันแรกเนี่ยใช้หมดเลยนับ แต่ว่าอันที่เหลือเนี่ยนะครับใช้ไม่หมดเพราะอะไรครับ เพราะตอนแรกเนี่ยมีร้อยกว่าถูกไหม หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ลบไป หกสิบเอ็ด ก็เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยวดูด้านบนนะครับนี่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งร้อยกว่าทั้งนั้นเลย แต่ว่าที่ใช้จริงๆเมื่อกี้นี้นะครับ ใช้ไปแค่ หกสิบเอ็ด ถูกไหมครับ นั่นแหละครับ ก็คือเมื่อใช้เป็นแบบนี้ นับใช้ หกสิบเอ็ด ก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปหาร ก็จะเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วที่เหลือทำไงต่อครับ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราก็จะมาดูสูตรนะครับว่าแต่ละสูตรนั้นนะครับที่เหลือเราจะสามารถใช้อะไรได้บ้างนะครับ นี่นะครับ สูตรที่เหลือนะครับ ผมก็จะใช้เป็นอันนี้สอง อันนี้หนึ่ง แล้วก็อันนี้หนึ่งนะครับ ใช้จนอันไหนหมดครับ จนอันแรกหมดนะครับ อันนี้นะ ฝั่งนี้นะ ใช้หมดเลย ห้าสิบ นะครับ ใช้ ห้าสิบ อันนี้ก็ลบไป ห้าสิบ ก็จะเหลืออยู่ สามสิบสอง นะครับ ใช้ไป ห้าสิบ นะครับ ใช้ไป ห้าสิบ ก็จะเหลืออยู่ที่ แปดสิบ นั่นเองนะครับ อันนี้คร่าวๆเลยแล้วกันนะครับ สุดท้ายก็จะเหลืออันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้อันสุดท้ายเนี่ยผมใช้อันนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ไป ห้า ชิ้น และอันนี้ใช้อย่างเดียวเลยไป สี่ ชิ้นนะครับ ก็เป็นอันว่าหมดพอดีนั่นเองนะครับ หมดพอดีนั่นเอง เราก็จะมาดูด้านขวานะครับ ว่าด้านขวานั้นเราใช้งบไปเท่าไหร่นั่นเอง
นะครับ พอจะมองภาพออกนะครับ ถ้าใครยังมองภาพไม่ออกไปลองย้อนดูคลิปตั้งแต่ต้นนะครับ แค่เราเข้าใจอันแรกนะครับ แค่เราเข้าใจอันแรกๆนะครับ อันแรกๆนี้ให้ได้นะเมื่อเข้าใจอันแรกได้นะครับ เราก็แค่มาดูอันที่เหลือ นะครับ มาดูอันที่เหลือว่าใช้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ ใช้เท่าไหร่นะครับ เหลือเท่าไหร่ แล้วก็เอาที่เหลือนั้นนะมาจัดสูตรต่อนั่นเองนะครับทำให้เราได้ จำนวนชิ้นนะครับ แล้วก็ได้เห็นงบด้วยนะครับว่าตอนเริ่มต้นเราใช้งบเท่าไหร่ ถ้าทุนเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วถ้าเกิดที่เหลือ นะครับ แต่ละ ทุนเป็นยังไงนะครับ ที่ผมสาธิตตรงนี้นะครับ เป็นการยกตัวอย่างราคาทั้งหมดเลยนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นราคาในเรทของออนไลน์ นะครับ หรือตามท้องตลาดที่เราเจอระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำสุดนั่นเอง นะครับ อยู่ที่ว่าใครจะเจอโอกาสไหนมากกว่ากันนะครับ และนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการคร่าวๆนะครับ ของการคำนวณเกี่ยวกับการหาจำนวนชิ้นนะครับของเยลลี่ในการใส่นั่นเองนะครับ ว่าเราจะใส่นะครับอย่างไรนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นว่าจะต้องใส่เหมือนกันนะครับ แต่ละที่นะครับ แต่ละบริบทนั้นต่างกันไปต่างกันออกไป
มาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเราคำนวณแล้วนะครับได้ราคาต่อ หนึ่ง ชิ้นนะครับในแต่ละอย่างเนี้ยนะครับว่าราคาต่อชิ้นเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะลองสุ่มนะครับว่าถ้าแบบนี้หนึ่ง แบบนี้หนึ่ง แล้วยังขาดอีกเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะทำให้ยอดเงินรวมตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสองบาทห้าสิบ หรืออาจจะเกินบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ได้สูตรแบบนี้ออกมานั่นเองนะครับ หนึ่ง แล้วก็บวกหนึ่งแล้วก็บวกตรงนี้ ถ้าบวกหนึ่งแล้วยังขาดเยอะ เราก็บวกสองบวกสามไปนะครับ เพื่อให้ได้ยอดที่พอประมาณนั่นเองตามที่ต้องการนะครับสำหรับเคสนี้นะครับก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับ ซึ่งนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่ถูกต้อง แต่ขอให้เป็นแนวทางแล้วกัน
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ หากชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับการทำขนมแผงดีๆ อาชีพดีๆแบบนี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สู้ไปด้วยกันครับ